พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีสร้างความหายนะครั้งใหญ่แต่เราเห็นแล้วหรือยังว่าทำไมการเข้าถึงบริการสุขภาพจึงกลายเป็นเรื่องชีวิตความตายในช่วงน้ำท่วมมาดูกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เปิดเผยอะไรในเรื่องการเตรียมพร้อมของระบบสาธารณสุขไทยพร้อมทั้งจุดที่หลายคนมองข้ามไปความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความช่วยเหลือที่ดูแข็งแกร่ง ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดจากพายุคัลแมกีซึ่งส่งผลกระทบหนักต่อสุขภาพและการดูแลประชาชนทั่วประเทศเขาอธิบายว่าจากรายงานของกองสาธารณสุขฉุกเฉินพบว่ามีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพิ่มขึ้นอีก ห้า จังหวัดได้แก่พระนครศรีอยุธยานครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีและอุบลราชธานีซึ่งทำให้ทั้งหมดมีพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมแล้วกว่า สิบเอ็ด จังหวัดและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หก รายโดยสาเหตุหลักมาด หากการพลัดตกน้ำและจมน้ำนี่เป็นตัวเลขที่ชวนสะท้อนใจเพราะน้ำท่วมไม่เพียงแต่ทำลายบ้านเรือนแต่ยังฆ่าชีวิตไปอย่างไม่ตั้งใจแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามการที่เหตุการณ์เหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นแม้จะมีเตือนภัยล่วงหน้าแสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการจัดการกับภัยธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่วนสถานบริการสาธารณสุขก็ได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้น ห้า แห่งแต่ข่าวดีคือยังคงเปิดให้บริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่องตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลสุขไทยซึ่งน้ำท่วมบริเวณถนนหน้าอาคารทำให้รถเล็กไม่สามารถเข้าได้แต่ทางโรงพยาบาลได้จัดรถหกล้อมาให้บริการรับส่งผู้ป่วยและผู้มารับบริการแทนล่าสุดระดับน้ำยังคงคงที่ไม่เพิ่มสูงขึ้นอีกแต่ลองนึกภาพดูนะครับการที่ต้องใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่เพื่อเข้าถึงโรงพยาบาลแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการปรับตัวอย่างฉับพลันเพื่อไม่ให้บริการสุขภาพหยุดชะงักสำหรับโรงพยาบาลป่าโมกในจังหวัด ฮะด่องทองน้ำท่วมเข้าด้านหน้าส่วนกายภาพบำบัดแต่ขณะนี้น้ำแห้งแล้วสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติยกเว้นส่วนนั้นที่ยังคงปรับปรุงและอีกสามแห่งคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลสตางได้แก่โรงพยาบาลสตางวังสาครโรงพยาบาลสตางตลกในจังหวัดชัยนาทและโรงพยาบาลสตางบ้านเลนในจังหวัดอ่างทองซึ่งน้ำท่วมบริเวณชั้นล่างแต่ทีมงานได้เคลื่อนย้ายอุปกรณ์สำคัญออกมาได้ทัน จึงสามารถให้บริการที่ชั้นสองได้อย่างปลอดภัย นายแพทย์สมฤกษ์ยังกล่าวต่อว่าแม้สถานการณ์จะท้าทายแต่ทีมสาธารณสุขในพื้นที่ยังคงดูแลประชาชนอย่างไม่หยุดยั้งโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่เริ่มมีน้ำท่วมในเดือนกันยายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้ดูแลผู้ป่วยสะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด รายและเฉพาะในช่วงสามวันที่ผ่านมามีอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีและนครสวรรค์นอกจากนี้ยังให้บริการทางการแพทย์สะสมกว่า สองแสนสามร้อยสี่สิบสอง ครั้งซึ่งเพิ่มขึ้น สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ครั้งรวมถึงการเยี่ยมบ้านให้คำปรึกษาทางสุขภาพแจกยาและดูแลสุขภาพจิตที่สำคัญ นั้นมากในช่วงวิกฤตเพราะน้ำท่วมไม่เพียงกายแต่ยังกระทบจิตใจด้วยการสนับสนุนยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ก็มีสะสม หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ชิ้นเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ชิ้น โดยเน้นยาชุดช่วยเหลือน้ำท่วมและยากันยุงซึ่งเป็นการป้องกันโรคติดต่อที่อาจเกิดตามมาเช่นไข้เลือดออกหรือโรคอุจจาระร่วงและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้การเตรียมยาเหล่านี้ล่วงหน้าเป็นกุญแจสำคัญแต่บางครั้งก็ยังไม่เพียงพอหากฝนตกหนักต่อเนื่อง ตอนนี้สถานการณ์ยังอยู่ในระดับเฝ้าระวังสูงซึ่งหมายถึงการติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักชีมูลตอนล่างเพราะยังมีฝนตกต่อเนื่องจากร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำที่เหลือจากพายุคัลแมกีในวันที่ แปดถึงสิบ พฤศจิกายนในขณะที่พื้นที่ภาคกลางตอนล่างและลุ่มน้ำเจ้าพระยายังคงมีน้ำล้นตลิ่งในบางจุดทำให้ต้องเร่งฟื้นฟูสถานบริการสาธารณสุขที่ได้รับผลกระทบและเฝ้าระวังโรคที่มากับน้ำท่วมรวมถึงภาวะสุขภาพจิตในกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่องแต่ที่นี่คือจุดที่อาจสร้างความ เห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการลงทุนในระบบเตือนภัยล่วงหน้าเป็นสำคัญกว่าการซ่อมแซมหลังเกิดเหตุหรือบางคนอาจสงสัยว่าเหตุใดจึงยังมีผู้เสียชีวิตแม้จะมีแผนการจัดการที่ดี แต่จริงๆแล้วนี่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของภัยธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ลองคิดดูนะครับคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าประเทศไทยควรเพิ่มงบประมาณสำหรับการป้องกันน้ำท่วมในโรงพยาบาลมากขึ้นหรือคุณคิดว่าการกระจายทีมแพทย์เคลื่อนที่แบบนี้เพียงพอหรือไม่และจุดที่อาจทำให้เกิดข้อถกเถียงการใช้รถบรรทุกแทนรถยนต์ทั่วไปเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวที่ดีแต่จะเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่าแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์ได้เลย เราอยากฟังมุมมองจากทุกคนเพื่อเรียนรู้และพัฒนาร่วมกัน